เขา300ยอดค่ะทุกคนวันที่เราไปนะคะคลื่นลมแรงนะคะ เรือไม่สามารถออกได้นะคะ เราจึงต้องเดินข้ามภูเขานะคะ เป็นจำนวน2ลูกเต็มๆเลยทุกคน คุณตากับคุณหลานคือดูสนุกมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระหว่างทางก็จะมีทั้งนกแล้วก็มีค่างแว่นนะคะ อันนี้พอข้ามลูกที่1มา ก็จะให้แวะพักขากันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตรงอุทยานนะคะชายหาดก็คือทรายขาวมากนะคะ ทุกคน พอพักหอมปากหอมคอก็เริ่มลูกที่2เลยค่ะ ทุกคน เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ แนะนำใครออกกำลังกายมาจะดีมากนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายมาเหมือนแม่ก็คือเข่าแทบพังค่ะ เราไปถึงตอน 11:40 ค่ะทุกคน คือแสงสวยมากทุกคน คือแบบ แสงแดดลงมาพอดีเลยทุกคน จึ้งมากทุกคน แม่ยังแบบอุ๊ยสวยจังเลยแม่ไม่เคยเห็นตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า แม่เคยมากับเพื่อน แต่ว่าตอนนั้นมาก็เย็นแล้วค่ำแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นแสงที่ลอดผ่าน ช่องนะคะของถ้ำลงมานะคะ สวยมากทุกคนน้องตะวันตื่นเต้นมากนะคะ ทุกคนน้องเดินเก่งมากคุณตาก็เดินเก่งเช่นกันค่ะ สนุกทั้งตาทั้งหลานเลยค่ะ ใครยังไม่เคยมานะคะ แนะนำเลยค่ะ ลองมาเดินดูนะคะ ช่วงนี้อากาศประเทศไทยเย็นสบายค่ะ เดินก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ ทุกคน พอเราขึ้นเขาเสร็จก็ทีนี้ก็ถึงตาเราเดินลงเขาแล้วนะคะ ทุกคน อากาศก็คือเย็นสบายค่ะ ลมพัดตลอดเวลาเลยทุกคน อันนี้ก็มีจุดแวะพักจุดชมวิวนะคะ พอเราลงมาปุ๊บก็จะถึงชายหาดอุทยานเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะคลื่นลมแรงมาก เป็นธงแดงเลยทุกคนไม่สามารถเล่นน้ำได้นะ ก็คือเล่นแบบทรายได้นิดหน่อย ให้น้องแวะเล่นทรายได้นิดหน่อยนะคะ พอเป็นกระสายนะคะ เพราะว่าน้องสู้มากน้องเดินเองทุกคนคือแบบมีบางช่วงที่คุณพ่อต้องอุ้มนะคะ เพราะคุณพ่อกลัวน้องลื่นล้มนะคะ และเราก็ลงมาค่ะ หิวข้าวมากค่ะ แวะร้านนะบางปูนะคะ ใกล้ๆกับ ที่เราเดินเขานะคะ ก็เลี้ยวขวามานิดเดียวเองค่ะ วิวจึ้งมากทุกคนเป็นแบบเหมือนหมู่บ้านชาวประมงเนาะอาหารดีราคาดีค่ะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย